บทที่ 434 ห้าอสูรวิญญาณ
3. มาราคิมผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ อยู่เคียงข้างชอนยออุนเกือบทั้งวัน อย่างไรก็ตาม เมื่อใดก็ตามที่เขามีเวลาว่าง เขาจะไปที่โรงพยาบาล และตรวจดูอดีตประมุขชอนอินจีที่หมดสติอยู่ อาคารแรกที่สร้างโดยนักรบวังน้ำแข็ง ระหว่างการฟื้นฟู คือโรงพยาบาลและที่พัก เป็นเรื่องปกติที่จะมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากในการต่อสู้ที่ต่อสู้ในใต้ดินและต่อสู้กับมังกร มีการสร้างโรงพยาบาลแยกต่างหากสำหรับสมาชิกของหกดาบ ที่นั่นชายชราที่เต็มไปด้วยริ้วรอยกำลังนอนอยู่บนเตียง สายฟ้าดูเหมือนจะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่ผม คิ้วและเคราของเขา แต่รูปลักษณ์อันสง่างามของอดีตประมุขพรรคมารก็ไม่ได้หายไป ท่านประมุข ดวงตาของมาราคิม ซึ่งมองผ่านช่องว่างในหน้ากากของเขาเศร้าหมอง เนื่องจากชอนอินจีเป็นประมุขที่เขารับใช้คำว่าอดีตประมุขจึงไม่หลุดออกมาจากริมฝีปากของเขา หูบง ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลกับเขา ก็ไม่ได้ตำหนิเขาเช่นกัน ข้าคิดว่าเราควรรีบกลับไปที่เราได้แล้ว ท่านผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ มาราคิมพยักหน้าตามคำพูดของฮูบง สภาพปัจจุบันของอดีตประมุขชอนอินจีไม่ค่อยคงที่นัก ความเสียหายต่อพลังงานของเขานั้นยิ่งใหญ่มาก จนเขาไม่แสดงอาการตื่นขึ้นมาเลย แม้แต่ตอนที่ชอนยออุนและมาราคิมพยายามถ่ายทอดพลังในให้ สมาชิกทุกคนของวังน้ำแข็งทะเลเหนือไม่สามารถหาสาเหตุได้ ชอนยออุนพอจะเดาได้ บางทีอาจเป็นผลข้างเคียงของหนอนในหัวของเขา ชอนยออุนใช้ความช่วยเหลือของนาโน เพื่อนำหนอนออกจากสมองของเขาและสลายมัน ขณะที่มันไหลออกมาทางรูจมูกและปากของเขา อย่างไรก็ตาม เนื่องจากมันอยู่ในหัวของเขามาเป็นเวลานาน จึงไม่มีทางที่เขาจะสบายดีได้ อดีตประมุขยังได้รับความเสียหายที่หัวใจ เนื่องจากผลข้างเคียงของ Blood River ต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าที่อดีตประมุขชอนยูจงจะตื่นขึ้นมา ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง แต่เนื่องจากชอนอินจีอยู่ในความมืดมาเป็นเวลานาน จึงไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่า เขาจะตื่นขึ้นมาเมื่อใด ชอนยออุนตัดสินใจรีบกลับไปที่ภูเขาหมื่นอสูรทันทีที่เขาดูดซับแกนกลางและทำงานในวังน้ำแข็งเสร็จ ท่านประมุขได้โปรดตื่นขึ้นมาเถิด มากมายเกิดขึ้นภายที่คุณไม่อยู่ พรรคถูกควบคุมโดยหกตระกูล ตระกูลดาบเทวะหกยุทธซึ่งท่านถือว่าเป็นอันตราย ตอนนี้กลับกลัวประมุขคนปัจจุบัน มันคงจะน่ากลัวถ้าชอนอินจีจากโลกนี้ไปโดยไม่รู้เรื่อง ร้อยโทฮู ได้โปรดดูแลเขาด้วย เข้าใจแล้ว เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังจะออกจากโรงพยาบาล แคก แคก มาราคิมหันศีรษะไปที่เสียงไอหนักๆน่าตกใจที่ชอนอินจีซึ่งนอนอยู่บนเตียงตื่นขึ้นมา ท่านประมุข มาราคิมเข้าไปหาเขาทันที และพยุงเขาให้ยกตัวขึ้น และไอ สภาพของเขาด้วยใบหน้าที่ซูบผอม และไอดูเหมือนจะไม่ดีนัก แคก ท่านผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ ดวงตาของมาราคิมสั่นไหว เมื่อได้ยินเสียงของชอนอินจีที่เรียกเขาหลังจากไม่ได้ยินมานาน มาราคิมถามฮูบงด้วยน้ำเสียงเร่งด่วน ร้อยโท ฮูนำท่านประมุขมาที่นี่เดี๋ยวนี้ เข้าใจแล้ว ข้าจะไปตามเขามาเดี๋ยวนี้ ตึบ ฮูบงซึ่งตกใจเกินไปเมื่อเห็นอดีตประมุขตื่นขึ้นมา รีบเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ท่านประมุข ท่านสบายดีหรือไม่ แคก แคก ท่านผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้พบท่านอีกครั้งเช่นนี้ แม้ว่าสภาพของเขาจะไม่ดี แต่ชอนอินจีก็มองมาราคิมด้วยสายตาที่มีความสุข การได้เห็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี เป็นภาพที่ดีสำหรับเขา แคก แคก ท่านประมุข ดวงตาของมาราคิมเบิกกว้าง มุมปากของชอนอินจีมีเลื่อนออก เมื่อพวกเขาถ่ายทอดพลังภายในให้ พวกเขาไม่พบร่องรอยของความเสียหายภายในเลย ความเสียหายเพียงอย่างเดียว คือพลังงานภายในเอง ด้วยความสับสน เขาพยายามจะช่วยชอนอินจี แต่เขาปฏิเสธ แคก แคก ข้าไม่เป็นไร มันไม่ใช่ของข้า หยด เขาบอกมาราคิมไม่ต้องกังวล แต่เลือดกำเดาที่เริ่มไหล ดูเหมือนจะรุนแรง ชอนอินจีหายใจให้ปลอดโปร่ง และในไม่ช้าก็พยายามรวบรวมพลังงานของเขา กู้ อย่างไรก็ตาม ร่างกายของเขากำลังเปล่งแสงสีทองออกมา ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากที่เหล่าสาวกทำ นี่ พลังแห่งศิลปะการต่อสู้และพุทธศาสนาทำให้ดูเหมือนมีรัศมีเกิดขึ้นด้านหลังชอนอินจี มาราคิมเคยเห็นพลังงานแบบนั้นมาก่อน คัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น ยินจินจริง การรักษาสุขภาพแบบย้อนกลับ มันเป็นสุดยอดวิชาที่พระระดับสูงสุดของวัดเส้าหลินเท่านั้นที่สามารถเรียนรู้ได้ โพธิธรรมผู้สร้างมันขึ้น กล่าวกันว่าได้รู้จักและบรรจุแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาไว้ ท่านประมุขรู้เรื่องการรักษาสุขภาพแบบย้อนกลับได้อย่างไร มันเป็นวิชาที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสิ่งที่สอนในนิกายเทพอสูร เขารู้ว่าสิ่งที่สอนในนิกายของพวกเขาจะช่วยเพิ่มพลังภายใน ในขณะที่การรักษาสุขภาพแบบย้อนกลับจะช่วยเสริมสร้างร่างกาย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากลักษณะที่แตกต่างกัน มันอาจสร้างความขัดแย้งกับวิชาที่เรียนในนิกาย ซึ่งหมายความว่าต้องละทิ้งวิชาหนึ่งเพื่อเรียนรู้อีกวิชาหนึ่ง ปาก แล้วมีคนเปิดประตูโรงพยาบาลและรีบเข้ามา ท่านประมุขคือชอยออุน เขารีบมาทันทีที่ได้ยินข้อความจากฮูบง กู นี่คือ ชอนยออุนขมวดคิ้วเมื่อเห็นพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในโรงพยาบาล แม้ว่าเขาจะไม่เคยสัมผัสโดยตรง แต่เขารู้ว่านี่คือพลังงานของพระพุทธศาสนา เกิดบ้าอะไรขึ้น เมื่อชอนยออุนถาม มาราคิมก็ส่ายหัว อดีตประมุขตื่นขึ้นมาแล้ว แต่สภาพของเขาดูไม่ดีนัก เพราะเขากำลังไอเป็นเลือด แล้วเขาก็เริ่มทำสิ่งนี้ อย่างที่ท่านเห็นว่านี่คือการรักษาสุขภาพแบบย้อนกลับ การรักษาสุขภาพแบบย้อนกลับ ท่านปู่รู้ศิลปะการต่อสู้ของวัดเส้าหลินได้อย่างไร ข้าคิดว่าเราจะรู้เมื่อเขาทำเสร็จ เหตุผลนั้นมาราคิมก็ไม่ทราบเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ใบหน้าที่ซูบผอมของชอนอินจีค่อยๆสว่างขึ้น ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องรอ นานแค่ไหนแล้ว พลังงานที่แผ่ออกมาเป็นเวลา1 ชั่วโมงค่อยๆ ลดลง เมื่อพลังงานสีทองหายไปอย่างสมบูรณ์ ชอนอินจีก็ลืมตาขึ้น เฮ้อชอนอินจีซึ่งดูดีขึ้น ถอนหายใจ แล้วก็พบชอนยออุ่นที่ยืนอยู่ใกล้ๆเขา เขามองเพียงครู่เดียว แต่เขาก็ตกใจ แม้ว่าพลังภายในของชอนอินจีจะได้รับความเสียหาย แต่เขาก็ยังเป็นคนที่ไปถึงระดับปรมาจารย์สูงสุด และเขาสามารถเข้าใจพลังของคู่ต่อสู้ได้ เด็กหนุ่มคนนี้เป็นใคร และพลังที่น่าทึ่งอะไรเช่นนี้ ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขา พลังของเขาวัดไม่ได้ กลิ่นอายของศิลปะการต่อสู้ที่เล็ดลอดออกมาจากตัวเขานั้นน่าตื่นเต้น ชอนอินจีมองชอนยออุ่นด้วยสายตาจริงจัง และถามมาราคิมที่ยืนอยู่ข้างๆเขา ผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ ชายหนุ่มคนนี้เป็นใคร ชอนยออุ่นเป็นคนตอบ ชอนยออุ่นมาที่นี่เพื่อท่านปู่ อดีตประมุขเบิกกว้าง ดวงตาของชอนอินจีสั่นไหวขณะมองชอนยออุ่น ชอนยออุ่น ลูกของหัวย่อน เขาจะจำชื่อไม่ได้ได้อย่างไร เขาจำได้อย่างถูกต้อง เพราะเขาได้เข้าไปแทรกแซงโดยตรง เนื่องจากการจลาจลของหกตระกูลเกี่ยวกับการแต่งงานของชอนยูจงกับเธอ ชายคนนี้คือลูกชายของเธอ เขาคือคนที่ชื่อชอนยออุน ก่อนจะออกจากนิกาย เป็นเพราะชอนยูจง ซึ่งไม่เคยขอชื่อให้ลูกที่เกิดจากภรรยาอีก6คนของเขา ได้ขอเขาเป็นครั้งแรก เขาคือประมุขคนปัจจุบัน ประมุขคนปัจจุบัน ชอนอินจีตกใจกับคำพูดของมาราคิมมากยิ่งขึ้น ไม่ เป็นไปได้อย่างไร มันไม่น่าเชื่อ ชอนอินจีกระพริบตา2-3ครั้ง ขณะมองชอนยออุน เขาสันนิษฐานว่า ประมุขคนปัจจุบันยังคงเป็นชอนยูจง เป็นเพราะเขาคิดว่าชอนยูจงจะทำตามคำพูดของเขาเกี่ยวกับการโค่นล้มตระกูลดาบเทวะหกยุทธ เด็กคนนี้จะเป็นประมุขได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้น เขาอดไม่ได้ที่จะตกใจ เขาคิดว่าประมุขคนต่อไปจะมาจากหกตระกูล ชอนยออุนไม่ได้อยู่ในตระกูลใดๆเหล่านั้น ชอนอินจีรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ที่ไม่ว่าชอนยูจงจะรักฮวาและลูกชายของเธอมากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถปกป้องเด็กคนนั้นจากหกตระกูลได้ ปาฏิหาริย์อะไรเช่นนี้ เขาคิดว่านิกายจะถูกผูกมัดโดยหกตระกูล อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถแสดงความดีใจออกมาได้เมื่อรู้ว่าประมุขไม่ได้ถูกผูกมัดโดยตระกูลอื่นอีกต่อไป มันน่าทึ่ง แต่เขาก็คงไม่เชื่อ อย่างไรก็ตาม เมื่อเห็นพลังของชอนยออุน เขาก็รู้ว่ามันสำเร็จแล้ว น่าทึ่งมากที่เจ้าได้เป็นประมุขเข้ามาใกล้ๆ
เมื่อชอนอินจีพูด ชอนยาอุนก็เดินเข้าไปที่เตียงอย่างใจเย็น ชอนยาอุนรู้สึกแปลกๆ เมื่อได้ยินชื่อแม่ของเขา วายอน เป็นเพราะหลังจากที่เธอเสียชีวิต ชอนยาอุนไม่เคยรู้สึกถึงความรักใด ๆ เลย เจ้าคล้ายกันมาก เหมือนแม่ของเจ้า ด้วยคำพูดสั้นๆ นั้น เขาก็พูดทุกอย่างที่อยากจะพูด ชอนยาอุนพูด แม้จะพยายามทำตัวทื่อๆ แต่เสียงของเขาก็ดูมีอารมณ์ ข้าดีใจที่ท่านปลอดภัย ท่านปู่ ดวงตาของชอนอินจีสั่นไหวเมื่อได้ยินคำสุดท้าย ท่านปู่ เขาก็เช่นกันอดไม่ได้ที่จะใจอ่อนเมื่อเห็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองหลังจากผ่านไป 20 ปี หลาน แค่คำเดียวก็ทำให้เขารู้สึกจักจี้ ฮิฮิฮิ เมื่อคิดเช่นนั้น ชอนอินจีก็ยิ้ม แม้ว่าเขาจะเข้มงวดกับชอนยูจง และลูกคนอื่นๆของเขา แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะใจอ่อนเมื่อมองดูหลานชายของเขาที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาแตกต่าง เป็นครั้งแรกที่ชอนยาอุนได้เห็นชอนอินจีตั้งแต่เขายังเป็นทารก เป็นครั้งแรกที่ชอนยาอุนรู้สึกถึงอารมณ์ที่พลุ่งพล่านอยู่ข้างใน ความรู้สึกรักเมื่อมองรอยยิ้มของปู่ของเขา ครอบครัว ความรู้สึก อารมณ์ที่เขาไม่เคยรู้สึกตั้งแต่เด็ก เลือดช่างแปลกจริง ๆ มันทำให้หัวใจที่เยือกแข็งของชอนยาอุนละลายได้ ข้าอยากให้ท่านประมุขได้เห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน มาราคิมที่มองดูคนทั้งสองตัดสินใจไม่พูดอะไร บางครั้งผู้ชายก็ไม่แสดงออกมากนัก แต่การแลกเปลี่ยนอารมณ์ก็สื่อสารผ่านสายตาได้ และตอนนี้ก็มีสถานการณ์เช่นนั้น อย่างไรก็ตามสีหน้าของชอนอินจีก็มืดดึง ราวกับว่าเขานึกอะไรบางอย่างออก ผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่
ที่นี่คือ ใจเย็นๆ นี่คือวังน้ำแข็งทะเลเหนือ มาราคิมที่สังเกตเห็นว่าชอนอินจีเป็นอย่างไร พยายามทำให้เขาสงบลง เมื่อเขาได้ยินคำว่า วังน้ำแข็งทะเลเหนือ เขาก็สงสัย วังน้ำแข็งทะเลเหนือ งั้น คึก ท่านปู่ เขาใช้มือทั้งสองข้างจับหัวของเขา เมื่อชอนอินจีเจ็บปวดขณะเหงื่อแตก ชอนยออุนและมาลาคิมพยายามพยุงเขา แต่ก็ถูกปฏิเสธ ข้าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เป็นเพราะความทรงจำของข้าไม่สมบูรณ์ ชอนอินจีอยู่ในสภาพสับสน เมื่อเขาถูกปลดปล่อยจากเงื้อมมือของหนอน ความทรงจำของเขาก็ปะปนกันไป มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาจำได้ ยออุนอา เราต้องหยุดพวกมันเดี๋ยวนี้ เราไม่ควรปล่อยให้แกนกลางของเต่ามังกรตกไปอยู่ในมือของพวกมัน ใจเย็นๆ ไม่มีเวลาแล้ว เมื่อพวกมันได้แกนกลางของอสูรวิญญาณ ทั้งห้าท่านปู่ ขณะที่ชอนอินจีโซเซและพยายามลุกจากเตียง ชอนยออุ่นก็ผลักเขากลับลงไปบนเตียงเบาๆ ตุบ พลังนี้แม้ว่าสภาพของเขาจะไม่สมบูรณ์ แต่ชอนอินจีก็ยังรู้สึกได้ถึงพลังที่ท่วมท้นจากชอนยออุน เขาเดาได้จากการเห็นเขา แต่ความรู้สึกนั้นบอกว่าเขาแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดไว้มาก แกนกลางยังไม่ตกไปอยู่ในมือของพวกมัน ไม่ต้องกังวล มันไม่ตกไปอยู่ในมือของพวกมัน ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ชอนยออุนตอบโดยเกาหัว ข้าเอาแกนกลางของมังกรไปแล้ว อะไรนะ บางทีอาจเป็นคำตอบที่ไม่คาดคิด ชอนอินจีมองยออุ่นด้วยความตกใจ มันน่าสับสนที่เมื่อครู่ก่อน เขากำลังพยายามป้องกันไม่ให้พวกมันได้แกนกลางไป ยออุ่นอา เจ้าเอามันไปแล้ว เพื่อพิสูจน์ด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด ชอนยออุ่นรวบรวมพลังสายฟ้าไว้บนมือของเขา ปริยะ นี่เรื่องจริงหรือ
เมื่อเห็นสายฟ้าแลบในฝ่ามือของเขา ชอนอินจีก็ตกใจ เขาไม่เคยจินตนาการว่าชอนยออุนจะได้แกนกลางของมังกรมา ฮ่า ตุบ ด้วยความโล่งอก ชอนอินจีเอนหลังลงบนเตียง เขามีความสุขกับมันอย่างแท้จริง ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ชอนออุนถามด้วยสีหน้ากังวล ท่านปู่ ท่านเพิ่งตื่น แต่ข้าอยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แทนที่จะพยายามเอาอสูรวิญญาณทั้งห้าทำไมท่านถึงถูกตระกูลดาบเทวะหกยุทธจับตัวไป และถูกพวกมันใช้
มีคำถามมากมาย และเขาถามทั้งหมดในคราวเดียว โดยไม่ได้ตั้งใจ บางทีชอนยาวอุ่นอาจจะรีบร้อน แม้ว่าคำถามจะไม่ได้รับคำตอบ ชอนยาวอุ่นก็จะไม่เสียใจ ชอนอินจีหลับตาลงขณะถอนหายใจลึกๆ และสายตาของมาราคิมและชอนยาวอุ่นที่มองมาที่เขาก็เต็มไปด้วยความอยากรู้และความกังวล ถ้าพวกเขาคิดดูแล้ว ชายคนนั้นได้เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องยูหลินและพรรคมาร ข้าโง่เอง ข้ามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมากเกินไป แต่มันคือความเย่อหยิ่ง แม้ว่าปรมาจารย์ทั้งหมดจะรวมพลังกันและพยายามโค่นล้มศัตรู พวกเขาก็ถูกจับได้ โชคดีที่แกนกลาง1 ใน 5ถูกชอนเยาอุ่นดูดซับไป ชอนอินจีที่รวบรวมความคิดได้แล้ว ลืมตาขึ้นและพูด ทุกอย่างเป็นความผิดของชายชราคนนี้ เพราะข้านักบุญกูจองและพวกเขาก็ต้องเสียสละ นักบุญกูจอง นักบุญกูจองเป็นเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินที่หายตัวไปเมื่อ 18 ปีก่อน ชายจากตระกูลโมยงกำลังพูดถึงนักบุญกูจองจริงๆ ขณะที่พวกเขาสับสน ชอนอินจีก็พูด พวกเขามาที่วังน้ำแข็งทะเลเหนือเพื่อเอาแกนกลางของมังกร พวกนั้นท่านกำลังพูดถึงตระกูลดาบเทวะหกยุทธ เจ้ารู้เรื่องพวกมันด้วยหรอ อึก ข้าแค่พยายามจะหยุดไม่ให้พวกมันปลุกมันขึ้นมา ดวงตาของมาราคิมเป็นประกายเมื่อได้ยินคำพูดที่น่าเสียใจของชอนอินจี เขาเดาได้คร่าวๆว่าทำไมเขาถึงหายตัวไป อาจเป็นเพราะตระกูลดาบเทวะหกยุทธ อดีตประมุขพูดต่อ ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะเริ่มจากตรงไหน ใช่แล้ว ที่นี่คือที่ที่เหมาะสม เจ้ารู้เรื่องอสูรวิญญาณทั้งห้าหรือไม่ อิโมกิ เต่ามังกร กิเลนเพลิง นกยักษ์ และเฟิงโป ชอนยออุ่นและมาราคิมก็รู้จักพวกมันเช่นกัน นี่คืออสูรวิญญาณ ทั้งห้าที่กล่าวถึงในหนังสือ เรามาที่วังน้ำแข็งทะเลเหนือ แต่แล้วก็ได้รู้ว่า ตระกูลดาบเทวะหกยุทธกำลังเล็งแกนกลางของอสูรวิญญาณ ทั้งห้าข้ารู้อยู่แล้ว เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ชอนยออุนก็พยักหน้า เพราะคำถามข้อหนึ่งของเขาได้รับคำตอบแล้ว ต้องขอบคุณเหตุการณ์ล่าสุด เขาจึงสันนิษฐานว่าพวกมันกำลังพยายามรวบรวมแกนกลางของอสูรวิญญาณ โชคดีจริงๆ ที่เจ้าเอาหนึ่งในนั้นไป เต่ามังกร ความทรงจำของข้าไม่สมบูรณ์ แต่พวกมันก็กำลังเล็งแกนกลางของตัวอื่นๆด้วย นั่นข้าเดาได้ในระดับหนึ่ง เมื่อได้ยินคำพูดของชอนยออิน ชอนอินจีก็ดูงงงวย เจ้าเดาได้ ข้าขัดขวางไม่ให้พวกมันเอาแกนกลางของกิเลนเพลิงไปที่ศาลเจ้าหลวงของวังหลวง อะไรนะ ชอนอินจีไม่สามารถซ่อนความอับอายของเขาได้ แกนกลางของกิเลนเพลิง ซึ่งอยู่ในวังหลวง เขากำลังจะบอกว่าไม่ควรให้พวกมันไป เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ท่านปู่เพิ่งพูด เหตุผลที่พวกมันส่งสายลับเข้ามาในนิกายเรา ก็เพราะพวกมันเล็งแกนกลางที่อยู่ในนิกาย ไม่ ตอนนี้อะไร ชอนอินจีไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอิโมกิเลย ชอนยออุนแสดงแขนขวาของเขา ซึ่งถูกคลุมด้วยแถบสีดำ ในไม่ช้าก็เปลี่ยนเป็นรูปดาบ ชะชะชะ นี่คือ ดาบเทพอสูร ดาบเทพอสูร ในฐานะอดีตประมุขของนิกาย ไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้จักดาบเทพอสูร ดาบในตำนานที่สามารถได้โดยทายาทที่แท้จริงของนิกายเทพอสูรเท่านั้น น่าตกใจที่ชอนยออุนเป็นคนถือมัน แต่ความประหลาดใจยังไม่จบเพียงแค่นั้น ดาบเทพอสูรมีแกนกลางของอิโมกิอยู่ อย่างที่ท่านเห็นข้าก็เอาสิ่งนี้ไปด้วย ชอนอินจีมองชอนยออุนขณะที่เขาได้ยินคำพูดที่ว่า แกนกลางของอิโมกิอยู่กับเขา เขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดในขณะที่เขาถูกขังอยู่หลังหน้ากากเหล็ก ยออุน ยออุน เจ้าบอกว่าเจ้าหยุดพวกมันจากศาลเจ้าหลวง เจ้าเอาแกนกลางของกิเลนไปด้วยหรือเปล่า ใช่ อะไรนะ อะไรกัน อะไร ฮะ ชอนอินจีพูดไม่ออก เขาต้องเสียสละมากมายเพื่อให้ได้ข้อมูลนั้นมา เขายังพยายามอย่างหนักที่จะให้นิกายรู้ว่าต้องเอาอสูรวิญญาณทั้งห้าไปจากตระกูลดาบเทวะหกยุทธ แต่มันไร้สาระที่หลานชายของเขา ชอนยออุน เอาแกนกลางไป3อัน เขาเอาแกนกลางของนกยักษ์ไปด้วยหรือเปล่า